สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในข้อง ข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เช่นเคยครับ มาอัปเดตสถานการณ์ โควิดบ้านเรานะครับ หมู่บ้านขิงบางแคติดโควิด สิบเก้า เกือบทั้งหมู่บ้าน เรียกได้ว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ยังพบผู้ติดเพิ่มจำนวนมากและเริ่มแพร่กระจายทั่วทุกจังหวัด ล่าสุดนะครับ หลังพบมีประชาชนขอความช่วยเหลือบ้านขิง ย่านบางแคมีผู้ติด โควิด สิบเก้า แล้วกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ คน แต่ไม่สามารถออกไปรักษาได้ วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือด่วน ข้อความระบุว่าหมู่บ้านผมติดโควิด สิบเก้า ยอดตอนนี้ สี่สิบ ถึงห้าสิบ คนตรงข้ามบ้านผมก็ติด ตอนนี้ไม่มีใครออกไปรักษา ไม่ได้ยังไม่มีหน่วยงานใดมาดูแลเลย ได้แต่เก็บตัวใครมีช่องทางหรือติดต่อหน่วยงานต่างๆ ช่วยติดต่อประสานงานให้หน่อยครับ เพราะตอนนี้ เป็นติดต่อกันจะหมดหมู่บ้านแล้ว ลูกเล็กเด็กแดง คนแก่เพียบรอติดอีกเพียบ หลายคนอาการแย่หลายรักษาแต่ไม่มีเงิน ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีช่องทาง ไม่มีรถนะครับ ล่าสุดหมอแลบแพนด้าได้ประสานงาน ไปยังโฆษกกทมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทีมงานกทม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ประสานเข้าไปช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้บ่าย จะมีการสวอปทั้งชุมชนนะครับ ครับผม ช่วงนี้ก็ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสล้างมือนะครับ เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ในช่วงนี้อย่าลืม พกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ ทุกท่าน วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแส ก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ พลาดข่าวก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ